สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะจ้าเนาะ ปาดมาแดดคักแดดแน่แท้พี่น้องมื้อนี้ แดดโพแดดโพแท้แดดโพดแดดโพแท้ หลังจากไปฉีดวัคซีนมาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่หนุ่ยสิพากันไปอัปเดตอาการหลังฉีดวัคซีนของพ่อแหลมว่าเราเป็นจั่งใด แม่สำหรับแม่หนุ่ยกะ ถือเคียงไข้อยู่จ้ะแต่ว่าแม่หนุ่ยกะ ต้องทำงานคือเก่า แต่สำหรับพ่อแหลมนี่แม่หนุ่ยบ่ทันได้เห็นลูกเห็นอันนี้อยู่ เดี๋ยวพี่น้องแม่หนุ่ยสิพาไปถามอาการอีพ่อเบิ่งว่าเลาเป็นจั่งใด พ่อหวัดดีค่ะ
อ๋อหวัดดีหวัดดี
เป็นจั่งใดอาการหลังไปฉีดวัคซีนมา
โอ้ย หนาวเบิดคืนว่ะ ไข้น้อย
บ่น้อยแล้ว
ไข้น้อยหัวก็ปวด บ่ปวดแรงหรอกปวดพอรำคาญน่ะปวดพอหลนรวยนี่ล่ะ
ไข้ตั้งแต่ตีใด
เริ่มไข้มันตั้งแต่6 ทุ่มนี่แหละคิดว่า
แม่หนุ่ยอัน กะเที่ยวคำเบิ่งคิงเลาอยู่เดะพี่น้องแต่ว่าแม่หนุ่ยบัดนี้แม่หนุ่ยเผลอหลับเพราะว่าแม่หนุ่ยก็ พอแห้งคือกันแล้วบัดนี้แม่หนุ่ยมาคำคิงตี 4เอ้าคือคิงร้อนแรงแท้พ่อเจ้าไข้ติแม่หนุ่ยถามเพิ่น เพิ่นว่าเออ ไข้แต่ตีใดคือบ่ปลุกหนู
บ่ปลุกแล้ว
หนูบอกว่าถ้าเป็นหยังก็ให้ปลุกหนูให้เอิ้นหนู
รู้อยู่ว่าแนวมันเป็นไหม
ไข้ไปบัดนี้ไข้ไป
ตื่นขึ้นมาไปอาบน้ำแล้ว แต่ว่ามันก็ บ่ไข้หรอกบัดนี้มันยังปวดหัว
กินยาพักผ่อนติพ่อ ขอบคุณสำหรับพี่น้องถามข่าวถามคราวมาเนาะจ้ะ
หลายอยู่บ่เอาขอบคุณพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ
หลาย
ที่เป็นห่วงเป็นใยเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นว่ากินยาแล้วก็นอนพักผ่อนน่ะร้อนวือๆอยู่เดะมื้อนี้ เอาพักผ่อนพักผ่อน แม่หนุ่ยบ่รบกวนดอกแม่หนุ่ยเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปย่างเลาะ แม่หนุ่ยก็เป็นโมงเมงโมงเมงอยู่เดะ
พู้นไปเบิ่งมันเพิ่นลาดปูน
เฮ็ดกับข้าวให้นักอาจารย์นักดนตรีซีมแล้วซีมอีกบ่รู้รสชาติหยังปากแหม จืดเจเลยอยู่ บัดนี้ริมฝีปากก็แห้งคือคนไข้นี่แหม บ่แม่นเพิ่นเค็มบัดโธ่บ่คนแต่เกลือกับน้ำปลาใส่
ดังได้กินบ่
ได้กินหอมอยู่ แต่ว่าปากบ่รู้รส เอาพี่น้องปล่อยให้อีพ่อเลาพักผ่อนก่อนเดี๋ยวแม่หนุ่ยสิพาพี่น้อง ย่างเลาะเบิ่งว่า
ไปเบิ่งพุ่นเบิ่ง
เพิ่นเฮ็ดถนนหนทางฮอดไสแล้วขอบคุณสำหรับความห่วงความใยเด้อพี่น้องเด้อแม่หนุ่ยก็ขอให้พี่น้องเบิ่งแยงสุขภาพ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยสุผู้สุคน ไปพี่น้องปล่อยพ่อเลานอนพักผ่อนก่อนบ่รบกวนเลาแล้ว มาชมบรรยากาศนะ
วันนี้ป้า
พี่ใหม่หวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป้านาดหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป้านาดอัปเดตอาการหน่อย
เดี๋ยวมีเรื่องบอกกันเฮาเดี๋ยวแป๊บเดียว
เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวให้หัวหน้าเพิ่นอันไว้อัน
<laughs> เอา
ครับก่อนพอดีที่พี่น้องสิมาเฝ้าเคลียร์พื้นที่ให้ทางอันผู้รับเหมาเทปูนเพิ่นครับที่เอารถเอาล่าที่ว่าเกะกะออก
ตาย มีหยังน้อป้านาดว่ามีเรื่องสิเคลียร์หยังกับแม่นุ่ย
เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อป้าหนุ่ยแม่หนุ่ยเพิ่นมี <laughs> ขอสงสัยอยู่กับป้าอำนาจเมื่อวานนี้ครับ
เอาคือไปฉีดวัคซีนมานำกันดีๆอยู่คือสิมีเรื่องมาเคลียร์เรื่องใดบัดนี้พี่น้องเทแล้วก็ดูดีเด้ล่ะ
แม่นอยู่ครับ
กว้างขวางไปมาสะดวกเด้บัดนี้ คนงานเพิ่นก็ ผู้รับเหมาเพิ่นก็กำลัง เทถนนให้มันแล้วเนาะพี่น้อง บรรดาลูกๆที่ไปฉีดวัคซีนนำกันก็บ่ทันลุกทันตื่นจักคนจักอาการเป็นแบบใด แต่ที่แน่ๆ พ่อแหลมนอนแล้วค่ะ กินยานอนแล้วค่ะ
เปียกเลย ปวดแขน
อ้าวว่าจังไดก็ป้านาด
เมื่อคืน พี่น้องสวัสดีครับ
ค่ะ
เทั้งปวดแขน เทั้งปวดตัว
แม่นหยังแม่นหยังเปิดหยังให้เบิ่ง
นี่ นี่ นี่บ่เห็นบ่นี่
ฮะ
เห็นบ่นี่อยู่ข้างหูนี่
ไปเบิ่ง
นี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไร่
คืออีหยัง
ลูกน้องพ่อใหญ่แหลมแล้ว นี่หยังบ่เข้าใจ เขาเลี้ยงไว้สัตว์มีพิษนี่บ่เข้าใจแต่ปลงพระชนกันเด้อ ลองดูพี่น้องเบิ่ง
เอา ใส่แว่นตา
เห็นว่าเหลือตาคนเดียว
นี่ว่าไงพี่น้องเอา
แล้ว
ต้องเคลียร์เลยพ่อใหญ่แหลมต้องมาเคลียร์บ่ได้บ่ได้
ตอนนี้เราบ่มีกำลังเคลียร์ดอก
โอ้ย
เราส้มนอนส้มพิษไข้อยู่
เมื่อคืนพี่น้องเดี๋ยวฟังเทิงปวดแขนฉีดยาวัคซีนมาใหม่ๆ เทิงปวดอันนั้นถือลูกน้องพ่อใหญ่แหลมรอบทำลาย โอ้ยที่ว่าฟังเดี๋ยวอัปเดตนี่พุ่นน่ะ
เอาไปฉีดวัคซีนตาคือป่วม
ลองดู
เอาวัคซีนขึ้นตาบ่
พี่น้อง โอ้
เพิ่นไปเฮ็ดโบท็อกซ์มา
เฮ็ดหน้าใหม่บ่
มึงดู หมายความว่าไงพี่น้อง
เนี่ยลูกน้องไม่ใช่แล้วเนี่ย
ตอดหู ไม่ใช่ภาพหัวเราะว่าท่านเมื่อคืนนี่ ว่า
ก็ดูดีเด้ล่ะ
ตอดหู ตอดตาเอ๊ะบ่ได้ตอดตาเป็นหยังตาคือบวมบ่ FC ก็เจ้าโทรมาหัวเราะจนใส่กด
บ่แม่นหยังพี่น้องมันมีแตนทางหนึ่งอยู่ข้างห้องน้ำ
แม่นึงก็ใส่เหล้านมตัว
อีพ่อแหลมเลาว่าเจ้าอย่ามาฆ่ามันเด้อเฒ่าว่าติ
นี่
เออ
นี่หลักฐานนี่
หลักฐานนี่ นี่ครับ
นี่
นี่ครับ ตอดนี่นะครับจะไปขึ้นตาครับ
นี่
แล้วก็
เออโอ้หลายแม่ตัวนี้
สี่แม่ครับ
แม่หาแม่นี่
หาแม่นี่
สองหูอยู่นี่
สองหูอยู่นี่ครับนี่
เราว่าเราเสีย
ครับแม่น
เราว่าเราสิเอาอันลูกแตนไว้ถ้าไปซีดเบสปลาเข็งเราว่า อันแม่หนุ่ยสิขาหลายเที่ยแล้วเราบ่ให้ขา
พี่น้องลุงตู่บอกผมแล้วลุงตู่ถ่ายคลิปมา 2-3 วันแล้วปามน้ำไม่ดูหรือไงปะนะ
เออ
ใครสิไปรู้ที่ว่าความหมายต้นตำรับมาได้ไหนนี่ต้นเหตุนี่ แอดมินสมหมาย
หัวหน้าหิว
ผมเฮ็ดครับเฮ็ดรถแล้วๆว่าติดบ่นี่หิวข้าวผมกินข้าวแต่เมื่อเช้าก๋วยเตี๋ยวพญพจน์
เออ
พอไปกินวัคซีนแต่4 โมงเช้าบ่ได้บัดนี้มันสิ5 โมงแลงแล้วเนาะ ตายแล้วหิวข้าวเลยพี่น้อง พี่ไม่ไปหากับข้าวมากินนะนะครับ
เออ
ไปเอิ้นบัดนี้มันไปมีกับข้าวแพ็คของไอ้บุคลากรศิลปินเนาะ
อ่า
พี่ไม่ก็ถือมาโอ้ยข่อยคือบ่มักข้าวปุ้นบ่ได้มันแซ่บบ่แซ่บบัดนี้หิวบัดนี้
เออ
อยากกิน ถือมาก็บ้องเลงบ้องเลงบ้องเลงมาให้หัวหน้าหัวหน้านี่ครับช้อนบ่มี
เออหาซ้อน
แทนที่ที่ไปหามาให้ลูกพี่
ให้ลูกพี่ให้
กำลังสิโป้งเลงโป้งเลงคิดว่าลูกพี่สิใส่ต่อขี่รถหนีแหม่ บัดนี้ว่างอยู่เทิงหลังรถคันนี้ละจอดอยู่นี่มาจอดอยู่นี่
เออ
อันนี้กำลังไป ไม่คิดไปเดี๋ยวยังกินมันเข่าเนาะคันเข่าก็ดีพ่อ
เปิดมือได้
แม่น
มืออะไรอันนี้มันข้าวปุ้นไม่ได้ไปกินยังไงล่ะบัดนี้
เออ
อยากอายลูกน้องเด้ ซื้อใจซื้อปุ้นย่างไปหาขั้วมันยายแหลมมึงกันนะบัด
เออ
ขั้วมันยายแหลมมึง บัดไปเห็น อันยังก็ถาดกะละมังอันเพิ่นค่าถ้วยค่าซ้อนอยู่หั่นละ3-4 ใบบัดนี้ก็ถือใจซื้อกับยันเชื้อโรคเนาะมันหลายเนาะพี่น้อง
เออ
เลยเสียวไปล้าง เลยถือไอ้ซ้อนใบนึงอะละ คู่ปอก็ฉีดสเปรย์ปี๊ดปี๊ดอยู่ข้างหลังกันน่ะปี๊ดห่างผมอยู่ ขี่ไป ย่างไปมานี่ เสียวไปล้าง ตอนไปก็บ่ไปยังได้ย่างไปย่างไปอ้อมไปล้างมันมัน
ถังน้ำ
ถังน้ำมันสีฟ้าๆอยู่หลังของน้ำมันไหม
แม่น
บัดไปล้างกลับขึ้นมาบัดนี้ย่างมา
ฮะ
ย่างก็มาจังดิบอกว่ากำลังสิหันมาสิหันมา ไปตำต้นไม้เห็นไหมวู้วี่เดียว แสบจี๊ดเลียนเลยบัดนี้ เลียน
อัน แม่หนุ่ยเบิ่งในเพจในเพิ่นโพสต์ลงโพสต์เนาะอัน พ่อว่าพ่อ อันแตนเจ้าเล่นงานปานาดแล้ว
ต้องมารับผิดชอบเลยไม่ใช่แหลม
เอ้ามาเดือดร้อนยังของคนละว่าพุ่นเด้
เดี๋ยว หาไร่นี่ทำไรร่างกายนี่หาไร่เดี๋ยว
ให้เพิ่นฟื้นจากไอ้เป็นไข้ก่อนพ่อแหลมตอนนี้เพิ่นเป็นไข้
เออตอนนี้พ่อเป็นไข้อยู่อันพิษวัคซีนนะคะ
กลับไปฮอดไหม กลับมาจากไปลาบปลาสุแม่สุภาพกินมาเลยลูกสาวพระท่านเห็นหน้าเบิดมือ
เออ
กลับมาเปิดประตู ที่แรกพ่อมันยังไหนยิ้มยิ้มมันนี่ดีใจเลยเห็นหน้าพ่อมัน
เออ
หันหน้าพ่อเดี๋ยวมาเบิ่งอีกไห้มันนี่ไห้คือพ่อเป็นอะไรพ่อตายไป
ตาเลียนต้นลียามันขึ้นไห้น้ำพ่อ
ครับผม
ไปฉีดวัคซีนตาบวม ที่ไหนใดว่าแม่นแตนตอด
แม่นเด้อพี่น้องเด้อขอออกตัวจากนี่มันบ่แม่นผลข้างเคียงจากการฉีดยา
ฉีดวัคซีนเออ
มันเป็นแทน
แตนตอดนะฮะ เอาขอบคุณปานาดให้พ่อเราหายไข้ก่อนค่อยเคลียร์กัน
ครับครับจังใดบ่ยอมเด้อ
ค่ะ
เจ้าเรื่องสัตว์มีพิษไว้เดี๋ยว
<laughs> มีแต่เราแล้วสิอันฟ้องปานาดว่าทำลายทรัพย์สินของเรา เราเลี้ยงมาแต่โดนแล้ว
โอ้ยบ่เข้าใจผู้หนึงบ่รู้เรื่องเนาะ
<laughs> เอาขอบคุณปานาดขอบคุณพี่ใหม่ค่ะ
โอเคครับ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ดีครับ
ครับพี่น้อง FC ทุกคนครับที่เข้ามาชมแม่นุ่ยครับผมเดี๋ยวเพิ่นบรรยากาศเพิ่นแม่นุ่ยเพิ่นให้ไปเบิ่งบรรยากาศเพิ่นน่ะเทปูนใหม่ๆเลย
ค่ะ ค่ะ บรรยากาศ ไก่สิแล้วแล้วพี่น้องเมื่อคาดว่ามื้อนี้
ครับ สวยงามเลยตอนนี้สะอาดสะอ้านกว้างขวาง
แม่นคาดว่ามื้อนี้ก็สิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แม่นุ่ยก็มีอาการอยู่นิดหน่อยแต่ว่าแม่นุ่ยก็ พอไหวอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าพ่อเราไข้ เทิงปวดหัว เฮ็ดแล้วก็งามหูงามตา เมื่อวานได้ฟังนี่ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สำบายดีค่ะ